พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนกิจกรรมถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อาหารปลอดภัย กับการยกระดับสุขอนามัยในโรงเรียน
โรคอ้วนในเด็กกำลังเป็นปัญหาคุกคามสุขภาวะของเด็กไทยอย่างมากนะคะ สวทช และสสส ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการนำร่อง อาหารปลอดภัย กับการยกระดับสุขอนามัยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมการสร้างพฤติกรรม และค่านิยมการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียนค่ะ
สวทช จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างความเข้าใจและวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน ในการจัดทำสื่อแกนกลางสำหรับใช้เสริมสร้างความรู้ด้านการจัดการอาหารเพื่อสุขภาวะที่เหมาะสมและปลอดภัย ให้แก่ครูแกนนำและตัวแทนนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้แต่ละโรงเรียนสามารถจัดทำข้อเสนอโครงการ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยอาศัยวิทยากรท้องถิ่นในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ สวทช จะคอยติดตาม ประเมินผล และให้ข้อเสนอแนะผ่านผู้บริหารโรงเรียนและครูแกนนำ ซึ่งทำหน้าที่กำกับติดตาม รวมทั้งส่งเสริมให้ตัวแทนนักเรียนดำเนินกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมายตามที่วางแผนไว้ พร้อมทั้งผลักดันให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียน ตลอดจนเผยแพร่ให้กับสาธารณชน จัดทำโครงการโดย BIOTEC สวทช ได้รับการสนับสนุนจาก สสส พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน